สำหรับเขาแล้วนะคะ เราถือว่าเป็นคนพิเศษในชีวิตเขาแล้วหรือยังนะคะ ณ ตอนนี้เวลานี้นะ เอออะมาจ้าทุกๆคนสวัสดีนะคะ พบกับแม่หมอนะคะในคลิปแบบ Random นะจ๊ะ มาเรานะคะจะไปเผยข้อข้องใจนะคะ ในสิ่งที่คุณอยากรู้กันดีกว่าจ้าไปล้วงลึกความคิดของเขากันนะคะ ที่มีต่อคุณนะแม่หมอขอห้าใบค่ะ สำหรับเขาแล้วนะคะ คุณเนี่ย เอ่อถือได้ว่าเป็นคนพิเศษไหมเออเป็นคนพิเศษสำหรับเขาหรือยังนะคะ ในชีวิตเขานะมามาดูกันเลย ถ้าพิเศษนะพิเศษแบบไหนอะไรยังไงนะคะ พิเศษนี่ก็คือมีมีหลายแบบนะ มีหลายรูปแบบอะ Queen ถือดาบนะคะ The Sun ว้าว เอ่อแปดถ้วยนะคะ สี่ไม้มาทุกคนอ่าแล้วก็อะไร Queen of Pentacles ใต้สำรับนะคะเป็น Queen ถือถ้วยนะคะ โอเค แม่หมอว่าสำคัญนะกล้องไม่โฟกัสอีกแล้ว โอเค โอเคค่ะมาอ่ะดูต่อนะคะ แม่หมอว่าสำคัญ เออคุณเนี่ยนะ เป็นเหมือนกับว่าเป็นคนที่คอยชี้แนะแนวทาง เป็นเหมือนคนที่แบบว่าช่วยเขานะคะ ตัดสินใจในการแก้ปัญหาต่างๆ นานาทั้งปวงตลอดเลย ทุกๆอย่างเลย เออเหมือนกับว่าเป็นส่วนหนึ่งอะเป็นส่วนหนึ่งที่เขาเหมือนกับว่าต้องเจอคุณทุกวันต้องได้คุยกับคุณทุกวันถ้าเกิดวันไหนอะไม่มีคุณคอยช่วยคิดคอยอะไรมันเหมือนกับว่าเขาเขาเคว้งเขาเว้งว้างค่ะเหมือนกับเคว้งคว้างอะไรเงี้ย อืม เออแม่หมอว่าอาจจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คุณและเขาเคยอาจจะแบบมีเรื่องอะไรนี่แหละเข้ามา แล้วก็คือทำให้ผิดใจเลยทำให้ห่างกันไปอยู่พักหนึ่งทีเนี้ยพอพอยิ่งห่างไปมันยิ่งทำให้เขารู้สึกแย่ รู้สึกไม่ดีที่ที่เมื่อไม่มีคุณในชีวิตอะไรเงี้ยอืมมันมันมันเลยยิ่งทำให้เขาเหมือนรู้ใจตัวเองมากขึ้นพอได้กลับมาอาความสัมพันธ์ดีกันอยู่เหมือนเดิมนะมันก็เลยทำให้เขาเออมีความรู้สึกคุณน่ะคุณคือส่วนหนึ่งในชีวิตเขาจริงๆนะคะ ไม่ว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นรูปแบบใดนะเออตอนเนี้ยอาจจะไม่ขอจำกัดความแล้วกันแต่ว่าจะขอพูดโดยรวมแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นคลิปแบบ Random เนาะอย่างที่บอกอาจจะมีแบบหลายรูปแบบค่ะพลังงานหลายรูปแบบเนี้ยมามาดูมารับชมเนาะแม่หมอก็จะขอพูดไปแบบแบบแบบโดยรวมเลยไม่ว่าคุณและเขาเนี่ยนะคะ จะอยู่ในแบบเอ่อสถานะแบบ เขาเรียกอะไรอยู่อยู่แบบอยู่ในชีวิตกันนะข้องเกี่ยวกันด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่อยู่กันเพื่อเพื่ออะไรเพราะอะไรนะคะ เป็นคนรักกันหรือว่ายังไม่ได้เป็นใด ๆ ก็ตามแต่คุณเนี่ยนะคะเปรียบเสมือนกับคนในครอบครัวของเขาเออเปรียบเสมือนแบบเป็นความสัมพันธ์เป็นมิตรภาพที่ยิ่งกว่าเพื่อนเออมันแน่นแฟ้นไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะบอกได้คำเดียวเลยสำหรับชาว Random นี้นะคุณนะคะ เป็นคนที่มีความสำคัญนะคะ เป็นคนพิเศษสำหรับชีวิตเขามากเลยล่ะค่ะเออก็หวังว่าจะเป็นคำตอบที่โดนใจนะจ๊ะวันนี้เนาะอ่ะก็เท่านี้แหละไม่มีอะไรมากสำหรับหัวข้อนี้นะคะ เป็นเป็นหัวข้อที่เรียกได้ว่าก็ดีเนาะก็ใจฟูเออใจฟูนะคะก็ขอให้น้อมรับพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆไปเลยจ้า ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ทักกันเข้ามาได้ตลอดตลอดเลยนะ ตามรายละเอียดที่ได้ขึ้นไว้ให้นะคะ อยากถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ อยากดูอะไรแบบเจาะลึกมากกว่านี้นะคะ ก็สามารถทักมาหาแม่หมอได้เลยค่ะ ยินดีรับฟังยินดีให้คำปรึกษานะคะ แล้วก็ปลดล็อกให้ทุกๆคนเลยค่ะ มาสอบถามรายละเอียดกันได้จ้ะ โอเค วันนี้ก็เท่านี้ละมากันแบบง่ายๆ แต่ได้ใจความแต่ว่าเป็นเป็นแบบเป็นเป็นคลิปสั้นๆ ที่เรียกได้ว่าก็ก็ก็คิดว่าน่าจะทำให้หลายๆคนใจฟูเนาะ <laughs> แล้วก็อมยิ้มกันไปนะคะนะวันนี้ก็มาแจกพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆให้แล้วกันเนาะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าจ้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย